ได้
เหรอเหรอ เอ้ยแม่เอ้ย
ว่า
มันสั่งพิมพ์มาอีกแล้วสองแสนใบตัวหน้าแม่หนังไทยออกคอยกะบ่ได้เล่นบักบอกทางมึงเอ้ย มันน่ะบังคับให้คอยแจกทั่วบ้านทั่วเมืองแจกน้ำวัดกับพ้องนั้นพาแน่นเจ็ดเท้ากับพ่อเอ็นแจกแท็กซี่กับพ้องนั้นแจกได้แม่นสุวัน อยู่ในรถหกล้อมีอยู่ประมาณห้าหมื่นใบ โจ ยมนินเอ้ย นอ
มาจะไหนเยอะ
เอาแต่ว่าโปรโมทหนังตัว
อะ
โอ้ยเพราะว่าไอ้โปรโมทให้แล้วกูแจกจนมื่นมือบ่ได้ไหม
ผู้ใดมีรถมีล่าเนี่ยเปี่ยวหลังหานได้เลยนะครับวันนี้เรามาให้ฟรีพี่น้องครับมีรถมีล่าประชาสัมพันธ์ซอยกัน
โอเคอันยุนี่มีพลังอยู่บ่
เฮ้ยมีเลยเมียพลังอะไร
เออแม่นบ่
โปรโมทพลังยังบาทเนี่ย
May I put style they has the foreigner Thai movie Thai or โจยมนินซับจุเกชัง โจยมนินโอเค ขอบคุณคุณแม่ ที่บริจาคยี่สิบบาทเดี๋ยวแถมโปสเตอร์เอาไปเลยไปเอาไปเลย
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโปรโมท เออเจ้ามาโมทนาน้อมเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาท ล่าเอ้ยใจฉลาดเลื่อนล้นมาท่านเข้าศาสนา เงินสิรวบรวมไปนี่ผมกับโจยมนินก็สิไปเที่ยวกะลีดอกที่ทอง
ว้าวไปทั่วไปที่เนาะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวโปรโมทเป็นภาษาฝรั่งดีกว่า The foreigner okay Thai or Thai movie famous in the world โอเค โอเคโอเคจ้ะ อ๋อขอจับมือใช่ไหม ขอขอโปสเตอร์มามามาแจกมาแจกแจกหน้าเวทีกันไปเลยโอเคเนาะน้องหลานเนาะ
อะไร โชคดีกันแล้วกันครับ
โอเคเด้ออย่าไปขายเด้อน้องหลานเด้อ
หนังออกพี่น้องสิไปเบิ่งว่าครับ เป็นหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำนะครับลงทุนร่วม
เออ ไปครับ
ยี่สิบห้าล้านบาทนะครับ
พูด ลงทุนยี่สิบห้าล้านนี่แม่แต่ว่าค่าสติกเกอร์ประมาณหกแสนละตอนเนี้ย เด้อแจกกันผู้ละใบเด้อโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ยวโปสเตอร์ไปแผ่นกระดาษมาให้ช่องอุ้งยิงออกมาจะออกมาใหม่
โอเค
ครับเอาขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
เด็กผู้ชาย
ฮะ
เด็กผู้ชาย
The Boy
เด็กผู้หญิง
The Girl
ชายโสด ชายโสด
The Man
ชายโสดยังบอย
หญิงโสด
ยังไม่มีผัว
โอเค
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับเอามึงตัวอย่างบักตอดความยืดไข่ออกครับ
แล้วนี่เลยครับ ขนมเนี่ย
ยอมรับซะว่ามึงกับกู
สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อทั้งเมเจอร์และ เอส เอฟ นะครับฝากไว้ในใจทุกๆท่านครับ